เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงอาทิตย์เศรษฐปัญโย พร้อมด้วยเด็กชายนพภัส สุภสันติริกุล และเด็กชายชินวิทย์พิทักษ์ ตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ จังหวัดพัทลุง ขอนำเสนอโครงงานวิจัยเรื่อง ชนิดของวัชพืชที่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงค่ะ โดยมีครูประภาพรเอียดดำ ครูพรหมาสวรรณสุข เป็นครูที่ปรึกษา และผู้ช่วยศาสตราจารย์อานุชคีรีรัตน์นิคม ดรสุนิสาคงประสิทธิ์ และดรจันทวรรณน้อยศรี เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ปรึกษาค่ะ สำหรับที่มาและความสำคัญ ทะเลน้อยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญมาก ๆ ทั้งในด้านแหล่งผลิตอาหาร แหล่งรักษาความสมดุลทางนิเวศวิทยา แหล่งอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ แหล่งสร้างรายได้ และแหล่งคมนาคมทางน้ำค่ะ แต่ปัจจุบัน การที่ทะเลน้อยเป็นพื้นที่ที่รับน้ำจากแหล่งต่างๆในจังหวัดพัทลุง ทำให้มีวัชพืชน้ำต่างๆปะปนมาด้วย จึงทำให้แหล่งน้ำในบางจุดตื้นเขิน สัตว์น้ำไม่มีที่อาศัย พืชชนิดอื่นเข้ามาแทนที่ พบต้นกง วัชพืชซึ่งพบเป็นจำนวนมาก วิธีการกำจัดค่อนข้างยาก และต้องใช้เครื่องจักรในการจัดเก็บ วัชพืชเหล่านี้มีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ส่งผลต่อระบบนิเวศของพื้นที่ทะเลน้อยอย่างเป็นอย่างมากค่ะ พวกเราจึงได้ตั้งคำถามงานวิจัยขึ้นมาค่ะ คือ วัชพืชในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยมีอะไรบ้าง และมีปริมาณร้อยละเท่าใดของพื้นที่ศึกษา วัชพืชมีผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยหรือไม่อย่างไร วัชพืชมีผลต่อการอาศัยของชนิดของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยหรือไม่อย่างไร แล้วพวกเราก็ตั้งสมมติฐานงานวิจัยขึ้นมาค่ะ คือ วัชพืชมีผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำ และวัชพืชมีผลต่อการอาศัยของชนิดของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์งานวิจัยนะคะ เพื่อศึกษาชนิดและปริมาณร้อยละของวัชพืชบริเวณจุดศึกษา เพื่อศึกษาคุณภาพของน้ำและชนิดของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของวัชพืชที่มีผลต่อคุณภาพของน้ำ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของวัชพืชที่มีผลต่อการอาศัยของชนิดของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ บริเวณจุดศึกษาในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงค่ะ
ขอบเขตด้านพื้นที่นะครับ เราได้แบ่งเป็นทั้งหมด ห้า จุด ได้แก่ หนึ่ง คลองบน สอง ดงบัว สาม คลองนางเรียม สี่ เกาะลอย ห้า คลองยวนครับ ขอบเขตด้านเนื้อหา ปัจจัยที่ต้องศึกษาตรวจวัด ได้แก่ การศึกษาชนิดและปริมาณร้อยละของวัชพืช การตรวจวัดค่าความโปร่งใสของน้ำ การตรวจวัดอุณหภูมิของน้ำ การตรวจวัดปริมาณออกซิเจนในน้ำ การตรวจวัดค่าความเป็นกรดเบสของน้ำ การศึกษาชนิดของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังน้ำจืดขนาดใหญ่ ระยะเวลาดำเนินการวิจัย มิถุนายนถึงตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการวิจัยเราได้พบวัชพืชต่างๆ เช่น ผักตบชวา ผักกระเฉด ต้นราโพ เอื้องเผ็ดม้า จอก กง และจอกหูหนูยักษ์ครับ โดยที่มีจอกหูหนูยักษ์จำนวนมากที่สุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่คลองยวนครับ การตรวจวัดค่าความโปร่งใสของน้ำ โดยการใช้จานโปร่งใสครับ เราพบว่าความโปร่งใสของน้ำที่ดงบัวสูงที่สุด และความโปร่งใสของน้ำที่คลองบนต่ำที่สุดครับ การตรวจวัดอุณหภูมิของน้ำ พบว่าที่คลองยวนจะมีอุณหภูมิของน้ำสูงที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยถึง ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า องศาเซลเซียส ส่วนที่คลองบนจะมีอุณหภูมิเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า องศาเซลเซียสครับ
ครับและนี่ก็คือการตรวจวัดค่า พี เอช ของน้ำนะครับ จากที่เราวัดมาได้ในแต่ละเดือนแล้วก็นำมาหาค่าเฉลี่ยนะครับ พวกเราจึงได้ผลสรุปว่าค่าเฉลี่ยของค่า พี เอช ต่างๆนี้คือ ค่าเฉลี่ย หกจุดสามห้า นะครับ แล้วก็การตรวจวัดปริมาณออกซิเจนในน้ำนะครับ ซึ่งจากที่เราวัดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะได้ผลออกมาว่าดงบัวจะเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำมากที่สุดนะครับ แล้วก็คลองบนจะเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำน้อยที่สุดนะครับ การตรวจวัดสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ในแหล่งที่อยู่อาศัยแบบผสมผสานนะครับ ซึ่งจากที่เราไปวิจัยมาก็พบหลายประเภทนะครับ เช่นจิงโจ้น้ำ หอยขม ด้วงน้ำ กุ้งฝอยหรือกุ้งเต้น ด้วงเต่าทองบัว มวนและมวนวนแคระครับ จากที่เราวิจัยมาทั้งหมด เราสามารถได้ข้อสรุปว่า หนึ่ง ชนิดของวัชพืชมีความสัมพันธ์กับคุณภาพน้ำทางกายภาพและเคมี ซึ่งบริเวณที่มีวัชพืชมากจะมีคุณภาพน้ำต่ำนะครับ สอง ปริมาณของวัชพืชมีความสัมพันธ์ที่แปรผกผันกับคุณภาพของน้ำทางชีวภาพ ซึ่งถ้าปริมาณวัชพืชมากก็จะไม่ปรากฏปริมาณสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ